สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูแอนในวิชาการงานอาชีพเช่นเคยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 งานบ้าน เราเรียนจบหน่วยที่ 1 แล้วนะคะ ในเรื่องของการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัว การจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ มารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น การใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า วันนี้นะคะ เราจะมาทำแบบทดสอบท้ายหน่วยที่ 1 ในเรื่องของงานบ้านกันค่ะ เด็กๆเตรียมสมุดวิชาการงานอาชีพขึ้นมาเลยนะคะ เมื่อเด็กๆเตรียมสมุดวิชาการงานอาชีพขึ้นมาแล้วนะคะ อันดับแรกให้เด็กๆเขียนวันที่เลยค่ะ วันศุกร์ที่ 30 กรกฎาคม 2564 นะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ เขียนด้วยตัวบรรจง เขียนให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กขีดเส้นหนึ่งเส้นค่ะ จากนั้นนะคะ เขียนตรงกลางหน้ากระดาษว่า แบบทดสอบหน่วยที่ 1 นะคะ ตามหน้าจอครูแอนเลย เขียนให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นขีดเส้นนะคะ 2 เส้น แบบทดสอบของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 10 ข้อด้วยกัน นักเรียนเขียนลำดับข้อ 1 ถึงข้อ 10 เลยค่ะ ตามตัวอย่างนะคะ เขียนให้เรียบร้อยนะคะ ข้อสอบของเราจะมี 10 ข้อด้วยกันค่ะ เมื่อนักเรียนเขียนลำดับข้อ 1 ถึงข้อ 10 เรียบร้อยแล้วนะคะ ครูแอนจะมีโจทย์มาให้นะคะ แล้วก็มีตัวเลือกมาให้นักเรียนทั้งหมด 4 ตัวเลือกนะคะ เด็กๆเลือกตอบเพียงตัวเลือกเดียวเท่านั้น โดยไม่ต้องลอกคำตอบลงไปนะคะ เขียนแค่ตัวเลขที่เป็นตัวเลือกนะคะ ไม่ต้องลอกโจทย์ ไม่ต้องลอกช้อยนะคะ เขียนแค่ตัวเลขที่เป็นตัวเลือกของข้อนั้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างค่ะ อย่างเช่น ข้อ 1 นะคะ ครูแอนอยากตอบตัวเลือกที่ 2 ครูแอนก็ใส่เลข 2 ลงไปนะคะ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ อีกสักหนึ่งข้อนะคะ ข้อ 2 ถ้าครูแอนอยากตอบตัวเลือกที่ 4 ครูแอนก็ใส่เลข 4 ลงไปนะคะ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ ไม่ต้องลอกโจทย์ ไม่ต้องลอกช้อยนะคะ เขียนแค่ตัวเลขที่เป็นตัวเลือกค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ เป้าหมายของการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้อย่างเป็นกระบวนการตรงกับข้อใด เป้าหมายของการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้นะคะ อย่างเป็นกระบวนการตรงกับข้อใด 1. ประหยัดแรงงาน 2. ประหยัดค่าใช้จ่าย 3. ได้รับคำชมเชยจากผู้อื่น 4. ถูกทั้งข้อ 1 และข้อ 2 ค่ะ เลือกคำตอบเพียงข้อเดียวนะคะ ไม่ต้องลอกโจทย์ ไม่ต้องลอกช้อยนะคะ เขียนลงไปเลยค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ การแช่หวีในน้ำสบู่อุ่นๆ ก่อนนำมาขัดถู มีจุดประสงค์เพื่ออะไร การแช่หวีในน้ำสบู่อุ่นๆ ก่อนนำมาขัดถู มีจุดประสงค์เพื่ออะไร 1. เพื่อให้หวีมีกลิ่นหอม 2. เพื่อให้หวีทนทานไม่แตกหักง่าย 3. เพื่อให้คราบสกปรกหลุดออกได้ง่าย 4. เพื่อให้หวีไม่เกิดไฟฟ้าสถิตขณะหวีผม เลือกคำตอบเพียงข้อเดียวนะคะ ตอบเลยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เพราะเหตุใดจึงต้องจัดโต๊ะเขียนหนังสือโดยวางเรียงหนังสือจากสูงไปต่ำและหันสันหนังสือออกด้านนอก เพราะเหตุใดนะคะ จึงต้องจัดโต๊ะเขียนหนังสือโดยวางเรียงหนังสือจากสูงไปต่ำและหันสันหนังสือออกด้านนอก 1. เพื่อความสวยงาม 2. เพื่อประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บ 3. เพื่อความเป็นระเบียบหยิบใช้ได้ง่าย 4. เพื่อให้มีบริเวณเขียนหนังสือเพียงพอ เลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวนะคะ ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ ข้อที่ 4 การจัดตู้เสื้อผ้าในข้อใด สะดวกต่อการหยิบใช้มากที่สุด การจัดตู้เสื้อผ้านะคะในข้อใด สะดวกต่อการหยิบใช้มากที่สุด 1. จัดเก็บเสื้อผ้าเป็นหมวดหมู่ 2. แขวนและพับเก็บให้เป็นระเบียบ 3. เขียนตำแหน่งการจัดเก็บเสื้อผ้าติดไว้ที่ตู้ 4. รวมเสื้อผ้าของสมาชิกในครอบครัวทุกคนไว้ในตู้เดียวกัน ตอบได้เลยค่ะ เลือกคำตอบเพียงข้อเดียวนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ ถ้าต้องการจัดกระเป๋านักเรียนไม่ให้หนักเกินไป ควรปฏิบัติตามข้อใด ถ้าต้องการจัดกระเป๋านักเรียนนะคะ ไม่ให้หนักเกินไป ควรปฏิบัติตามข้อใด 1. ใส่เฉพาะสมุด ส่วนหนังสือเรียนเก็บไว้ที่บ้าน 2. เก็บหนังสือเรียนทุกวิชาไว้ที่โรงเรียน 3. จัดตามตารางเรียนแต่ละวัน 4. ใส่เฉพาะเครื่องเขียนเท่านั้น ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ เลือกคำตอบเพียงข้อเดียว ตอบได้เลยค่ะ ข้อที่ 6 ขั้นตอนการแยกประเภทเสื้อผ้าก่อนนำไปจัดเก็บมีประโยชน์อย่างไร ขั้นตอนการแยกประเภทเสื้อผ้าก่อนนำไปจัดเก็บมีประโยชน์อย่างไร 1. สะดวกต่อการค้นหาและหยิบใช้ได้ง่าย 2. ทำให้เสื้อผ้ามีสีสดใสและมีกลิ่นหอม 3. ช่วยให้เสื้อผ้าไม่ยับขณะสวมใส่ 4. ทำให้ตู้เสื้อผ้าสวยงาม เลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวนะคะ ตอบลงในสมุดเลยค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ ขั้นตอนในข้อใดช่วยป้องกันไม่ให้หนังสือบนโต๊ะล้ม ขั้นตอนในข้อใดนะคะ ช่วยป้องกันไม่ให้หนังสือบนโต๊ะล้ม 1. วางภาชนะใส่เครื่องเขียนไว้ด้านหลังแถวหนังสือ 2. วางหนังสือซ้อนกันจากเล่มใหญ่ไปเล่มเล็ก 3. แยกประเภทสิ่งของที่ต้องจัดเก็บ 4. ใส่ที่คั่นหนังสือไว้ท้ายสุดของแถว เลือกคำตอบเพียงข้อเดียวนะคะ ตอบเลยค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ การปฏิบัติตนตามข้อใดเป็นมารยาทที่ถูกต้องเหมาะสมในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น การปฏิบัติตนนะคะตามข้อใดเป็นมารยาทที่ถูกต้องเหมาะสมในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น 1. เข้าห้องน้ำห้องส้วมบ้านผู้อื่น เพื่อเป็นการประหยัดน้ำในบ้านของตนเอง 2. ไม่รบกวนสมาธิของครูและเพื่อนในห้องเรียนขณะมีการเรียนการสอน 3. ขึ้นเหยียบบนโถชักโครกในห้องส้วมสาธารณะเพราะสกปรก 4. นิ่งเฉยเมื่อเห็นผู้ปกครองเหน็ดเหนื่อยกลับมาจากที่ทำงาน ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ ไม่ต้องลอกคำตอบนะคะ ตอบแค่ตัวเลือกลงไปในสมุดเลยค่ะ ข้อที่ 9 นะคะ ข้อใดเป็นการใช้น้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่า ข้อใดนะคะ เป็นการใช้น้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่า 1. เปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ขณะแปรงฟัน 2. ล้างผักผลไม้โดยเปิดน้ำตลอดเวลา 3. เปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ขณะออกไปนอกบ้าน 4. นำน้ำที่เหลือจากการถูบ้านไปรดน้ำต้นไม้ ข้อที่ 10 นะคะ ข้อสุดท้าย ถ้าต้องการประหยัดไฟฟ้าควรปฏิบัติอย่างไร ถ้าต้องการประหยัดไฟฟ้านะคะ ควรปฏิบัติตามข้อใด 1. เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมกันทุกอย่างเมื่ออยู่ในบ้าน 2. ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ทันทีที่ชำรุด 3. เสียบปลั๊กไฟหม้อหุงข้าวไว้ทั้งคืน 4. ไม่นำของร้อนเข้าไปแช่ในตู้เย็น เลือกคำตอบเพียงข้อเดียวนะคะ ตอบมาในสมุดเลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำแบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ในเรื่องของงานบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ครูแอนได้เลยค่ะ ครูแอนจะตรวจงานแล้วส่งคะแนนกลับไปนะคะ เด็กๆที่ไม่เข้าใจให้ติดต่อสอบถามครูแอนทางช่องทางส่วนตัวที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยค่ะ ในสัปดาห์หน้าเราจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ในเรื่องของอะไร ติดตาม kruann ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ kruann ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ ฝากติดตามช่อง kruann ด้วยนะคะ